มาแล้วค่ะฝนมาแล้วค่ะ ลมเย็นๆนะคะ ก็ขอให้มีแต่คุณฝนมานะคะ คุณลมก็มานิดๆหน่อยๆพอ ไม่ต้องมาเยอะนะ คุณลมนะ คุณลมไม่ต้องมาเยอะนะคะ มาแต่คุณฝน ชอบคุณฝนนะคะ เดือนเมษาอย่างเนี้ย ชอบคุณฝนค่ะนะคะ เพราะคุณฝนพาความชุ่มฉ่ำมาให้นะคะ ไม่ร้อนนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเงินค่าเปิดแอร์นะคะ มาแล้ว นะ เปิดประตูไว้ รับลมสักหน่อยนะ รับลมสักหน่อย จะได้ ในเรือนจะได้ไม่ร้อนนะคะ มาแล้ว ปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วนะคุณฝนนะคุณฝนปอกแป๊กมานะคะ อากาศก็ดีนิดๆนะ วันนี้ก็ จัดการ ตัด กิ่งกระถิน กิ่งชะอมนะคะ ป้องกัน ไม่ให้ลมมันพัดไปทางไอ้นี้เขานะ ก็ตัดมันลงแล้วก็เรียบร้อยนะ happy เพื่อนบ้านก็ happy นะคะ เราตัดออกเพื่อนบ้านก็ happy นะคะ การสัญจรเนาะ จะได้สะดวกสบายนะคะ ตัดมันจะก่อนถ้ามันจะโตแล้วก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้านนะคะ กิ่งกระถินกิ่งชะอมเราเนาะตัดลงก็อันนี้หน่อย นะจ๊ะนะจ๊ะ เย็นนะเย็นเย็นสบายนะคะ ที่รักที่รักดูแลสุขภาพนะคะฝนตกนะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวชื้น เดี๋ยวหนาวนะคะ วันนี้ก็ happy นะ วันนี้ happy เพราะว่าได้เด็กๆมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ นะ ก็พยายามนะ พยายามเอาผ้าปูที่นอนนะคะ มากั้น มาผูกขวางรูไว้ ไม่ให้เด็กๆปีนป่ายออกไปได้นะคะ โอเคไหมนะคะพ่อแม่มันสามารถกระโดดข้ามลูกกรงได้ แต่ตอนนี้เด็กๆยังเล็กอยู่ยังโดดไม่ได้นะ ก็ประมาณนั้นนะ โอเคเปล่า นะ เดี๋ยวเราก็จะมากินบักม่วง บักม่วงจิ้มน้ำปลาหวาน นะ บักม่วงจิ้มน้ำปลาหวานกัน เนาะ เพราะเรามีบักม่วงอยู่ ว่าแล้วก็จัดเลยจัดเลยนะ บักม่วงนะ กินจนแก้มเป็นพวงแล้วเนี่ยแก้มเขาเป็นพวงแล้วรู้เปล่า น่ารักน่ารักแก้มเป็นพวงน่ารักน่ารักนะ น่าจับน่าจับนะ เฮ้ยชอบที่สุดก็กล้องแอปนี่แหละช่วย ตัวจริงก็เท่าเท่า นะกล้องแอปก็ช่วยช่วยน่ารักน่ารักเลย ตอแหล <laughs> เพราะว่าเจ้าของห้ามใครอื่นๆว่าเจ้าของว่าเจ้าของได้ โอเคไหม นะ นั่นคือกฎยสุ ยสุว่าเจ้าของได้แต่คนอื่นห้ามว่ายสุนะ นะหาลูกอันนี้ดิ มันก็ยังไม่อันนี้เท่าไหร่อ่ะ แต่เราก็จะเจี๊ยไงเข้าใจป่ะ ก็คนมันจะเจี๊ย นะเขามีน้ำพริกแล้วนะ มีน้ำพริกมีอะไรแล้วแล้วเขาก็จะจัดไง เปื้อนดาบก็เนี่ยน้ำมันเปื้อนดาบเปื้อนดาบโทรศัพท์ให้ มีดฉันก็พร้อม มีดพร้อม ที่ปอกพร้อม ที่ปอก เรียกมะม่วงแล้วลูกโตๆนะ ที่สามีชอบ ฉันปลูกเมล็ดไว้2 ต้นหน้าบ้านต้นหนึ่ง หลังบ้านต้นหนึ่ง เดี๋ยวฉันว่าฉันจะไปซื้อ